สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้มีงานเข้ามาเติมสต็อกนะครับ แบรนด์ Pinion ครับ นะครับ ตัวใหม่สุดทางร้านนะครับ วันนี้เข้ามาเป็นงานของรุ่นคาวบอยครับตัวนี้เลย นะครับ คาวบอยครับป้ายหนังแท้นะครับ หนังวัวนะฮะปั๊มจมปั๊มด้วยความร้อนหนาอยู่ที่ 4 มิล นะครับ ตัวผ้าเป็นงานผ้าสลามนะครับ สีเป็นงานสี indigo เลยสีเข้มๆตัวงานตัวนี้เป็นงานริมแดงครับ ผ้าตัวนี้นะฮะจะออกสีเข้มเลยนะครับ น้ำหนักผ้าอยู่ที่ 21 ออนซ์ครับรุ่นคาวบอยตัวนี้ ขนนกนะครับจะเป็นงานปักด้ายสีน้ำตาลทองกับขาวรวมกันครับ รีเวทครับตัวนี้ นะครับ กระดุม สวยๆเลยครับ ด้านในมาด้านในก่อน ด้านในครับแบบนี้ งานโพ้งตัวนี้จะเป็นงานโพ้งแบบก้นหอยนะครับ แล้วก็ลายผ้าด้านใน อันนี้ตัวใหม่สุดนะครับที่ทางร้านได้เข้ามา แต่เคยขายมารอบนึงแล้วครับ ตอนนี้ทางแบรนด์เปลี่ยนผ้าตัวใหม่อีกนะครับ ตัวนี้ขยับ ผ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ21 ออนซ์ หนาขึ้นครับเวทคมขึ้น นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 2,990 2,990 ครับ คาวบอย นะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นเข้ามาครับ ตัว dark ตัวใหม่ 19.5 ออนซ์ครับตัวนี้ นะครับ dark ปักโลโก้ขนนกจะเป็นงานน้ำตาลทองนะครับ แล้วก็ คาร์ดินาลครับ 17 ออนซ์ นะครับขนนกขาวแดง และตัวขายดีสุดในร้านครับ 20 ออนซ์ครับ ตัวนี้ White Gold 2023 ครับ นะครับเข้ามาอีกประมาณ 150 ตัวนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สั่งซื้อได้เลยครับ ของครบนะฮะกระบอกเล็กกระบอกตรงนะเข้ามาเติมสต็อกเต็มเลย เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ